การเติมบุญใช่ว่าจะต้องจ่ายทรัพย์เท่านั้น การให้ทาน การให้อภัย ให้ธรรมะ สนทนาธรรมะ รักษาศีลห้า ศีลแปด ก็ถือเป็นการเติมบุญ พยายามที่จะเจริญภาวนา หายใจเข้ารู้ หายใจออกรู้ เจริญสติปัฏฐาน ระลึกรู้กายเนืองๆ เวทนาเนืองๆ จิตเนืองๆ ธรรมในธรรมเนืองๆ เรียกว่าต้องเจริญสติปัฏฐาน เจริญสัมมาประธานสี่ ต้องเพียร เพียรในการละบาป วันนี้บาปเกิดขึ้นในใจเรา โกรธบ้าง โลภบ้าง ก็เพียรที่จะละออกไป เพียรมากก็ละออกไปได้มาก แล้วก็เพียรระวังไว้ อย่าให้บาปมันกลับมาเกิดขึ้นอีก เพียรให้เกิดกุศล สติ สมาธิ ปัญญา พอเกิดสติขึ้นมาก็เพียรรักษาไว้ให้มันเจริญไว้ ต้องมีอิทธิบาท ฉันทะ พอใจในการปฏิบัติธรรม ถ้าเราไม่มีฉันทะ ปฏิบัติไปก็ง่วง ปฏิบัติไปก็เบื่อหน่าย ท้อแท้ ท้อถอย เพราะฉะนั้นเราต้องสร้างฉันทะให้เห็นว่าการปฏิบัติเป็นเรื่องดี นั่งกรรมฐาน เจริญภาวนา เจริญสติ เพียรปฏิบัติ เดินจงกรม เป็นเรื่องดี และต้องมีจิตตะ คือฝักใฝ่อยู่ในเรื่องธรรมะไว้ ถ้าเราไปฝักใฝ่แต่ในเรื่องอกุศลก็ขาดทุน ไปฝักใฝ่แต่เรื่องโลกิยะ เรื่องกาม ใจก็ตกต่ำ ต้องรู้ทันว่ากิเลสจะพาให้เราไปฝักใฝ่อยู่ในเรื่องอกุศล เราต้องพิจารณาว่าสิ่งใดที่เราฝักใฝ่แล้วทำให้ใจเราเศร้าหมอง เร่าร้อน กิเลสหนาขึ้น แสดงว่าเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้อง เราก็ไม่เอาด้วย ถ้าสิ่งใดที่เราฝักใฝ่สนใจอยู่ทำให้เราดี มีความสงบ จิตใจดีงาม ก็ใช้ปัญญาในการพิจารณาให้เห็นทุกข์ เห็นโทษของกิเลส การปฏิบัติธรรมเป็นคุณเป็นประโยชน์ พิจารณาให้เห็นโทษของกิเลส แล้วเราก็จะได้สอดส่องพิจารณาลึกซึ้งลงไปจนเห็นรูปนาม เห็นอนิจจัง ทุกขัง อนัตตา ต้องมีอินทรีย์ห้า พละห้า คือต้องมีความศรัทธา ความเชื่อ สัทธินทรีย์ ศรัทธาพละ วิริยินทรีย์ วิริยะพละ ในวงเล็บความเพียร สตินทรีย์ สติพละ ในวงเล็บความระลึกได้ สมาธินทรีย์ จนถึงเป็นสมาธิพละ ตั้งมั่นขึ้นไปจนเป็นปัญญินทรีย์ จนเป็นปัญญาพละ ความรู้เห็นตามความเป็นจริง มันมีกำลังมากขึ้น มีพละห้าเกิดขึ้น เอ็นซีห้า มีกำลังก็เป็นพละห้า จนถึงโพชฌงค์เจ็ด และมรรคมีองค์แปด สติสัมโพชฌงค์ระลึกรู้อยู่ในสติปัฏฐาน สติมั่นคงเท่านั้นต่อรูปนาม ธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์สอดส่องพิจารณาเห็นรูปนามว่าเป็นอนิจจัง ทุกขัง อนัตตาอยู่ในตัว พิจารณาให้เห็นว่ามันเปลี่ยนแปลงเกิดดับ เห็นแล้วดับไป ได้ยินแล้วดับไป รู้กลิ่น รู้รส รู้สัมผัสคิดนึกหมดไป ดับไป เวลาที่สติระลึกรู้ ต้องมีการพิจารณาไตรลักษณ์ ตั้งข้อสังเกตไว้ว่ามันเปลี่ยนแปลงไหม เกิดดับไหม สอดส่องพิจารณาว่าเรามีความเพียรเข้าประกอบหรือไม่ เมื่อเพียรปฏิบัติเจริญภาวนากำหนดรู้ที่สุดจิตก็จะไปรวมไปตั้งมั่น มีปิติ สมาธิ ความสงบ เกิดความอิ่มเอิบใจ และเกิดปัสสัทธิ ความสงบกาย สงบใจ เกิดสมาธิตั้งมั่น เกิดอุเบกขาสัมโพชฌงค์ วางใจสม่ำเสมอ ที่สุดแล้วก็จะวางใจพอดีพอดี ไม่เพ่ง ไม่เผลอ ประคับประคองพอดีพอดี ไม่จงใจ ไม่จัดแจง ปล่อยให้สภาวะเขาแสดงของเขาเอง เราเพียงรู้ละ รู้ปล่อย รู้วาง เป็นกลางอยู่เสมอ มีความสม่ำเสมอพอดี ก็จะเห็นสภาวธรรมชัดเจนในจิตใจ เรียกว่ากำลังเจริญองค์มรรคแปดอยู่ สัมมาทิฏฐิความเห็นชอบ เห็นอยู่ที่รูปนามเป็นตัวทุกขสัจจะ สัมมาสังกัปปะ ดำริชอบ ดำริอยู่ที่รูปที่นามที่ปรากฏ หรือว่าดำริออกจากกาม ดำริออกจากการเบียดเบียน ดำริออกจากการพยาบาท การที่ดำริอยู่กับรูปนาม จิตจะไหลไปในกาม ก็กลับเข้ามา จิตจะไหลไปเรื่องโลก ก็กลับเข้ามา เป็นตัวยกสัมปยุตตธรรมขึ้นสู่อารมณ์กรรมฐาน เมื่ออยู่กับรูปนามที่ปรากฏ ก็เท่ากับขณะนั้นออกจากกาม ออกจากการเบียดเบียน ออกจากการพยาบาท และมีศีลอยู่ในตัว คนที่ปฏิบัติธรรม ศีลก็บริสุทธิ์ขึ้นไปด้วย เพราะไม่กล่าวส่อเสียด หยาบคาย โกหก เพ้อเจ้อ การงานก็บริสุทธิ์ การดำเนินชีวิตก็ปราศจากโทษ ไม่ฆ่าสัตว์ ไม่ลักทรัพย์ ไม่ประพฤติผิดในกาม อาชีพก็บริสุทธิ์ ไม่ได้เบียดเบียนใคร เพราะมีศีล คนที่ปฏิบัติธรรมศีลจะบริสุทธิ์ไปในตัว สัมมาวายามะ ความเพียรชอบ สัมมาสติ ความระลึกชอบ สัมมาสมาธิ ตั้งมั่นชอบ องค์มรรคทั้งแปด เมื่อเกิดขึ้นพร้อมเพรียงกันเมื่อใด ก็บรรลุเกิดในมรรคญาณ เกิดในโลกุตตรมรรค เข้าถึงนิพพาน เพราะฉะนั้นองค์มรรคแปดเหล่านี้จึงเป็นมรรคสัจจะ เป็นความจริงของพระอริยเจ้า เป็นข้อปฏิบัติที่จะให้ถึงความดับทุกข์ ถ้ามรรคแปดเกิดขึ้น สมบูรณ์ขึ้นเมื่อไหร่ ก็เป็นอริยบุคคล เข้าไปรู้ทุกข์ เข้าไปละเหตุให้เกิดทุกข์ เข้าไปแจ้งความดับทุกข์ องค์มรรคแปดเจริญเต็มรอบ มีกำลังพร้อมเพรียงกัน เป็นสมังคสมังคี ก็ได้ตรัสรู้ธรรม เราจึงต้องพยายามขวนขวายเร่งภาคเพียรปฏิบัติให้มากยิ่งยิ่งขึ้น เพื่อประโยชน์อันสูงสุดของชีวิต